ครับกับหลังจากที่ผมเอาลงมาจากนะครับต้นไม้แล้วครับผม เอฟซีครับผม หัวหนามครับ ใหญ่อีหลีครับผม ครับ ไปผมลงมาจากต้นไม้แล้ว นะครับนะ อ่า ครับ ต้นไม้กับไทยบ่ใครเห็นบันไดดอกครับนอกจากมาผู้เดียว ครับ ตัวหัวหน้ำนี่ใหญ่นะครับ ใหญ่อีหลีครับผมใหญ่มากครับ หนักเกือบ เกือบสองกิโลนะครับนี่นะครับ หนักเกือบสองกิโลนะครับ ผม หนักเกือบสองกิโล หัวหน้ำครับ เอฟซีมันหัวหน้ำครับผม <coughs> เกือบสองกิโลครับ ผมมาหอยใส่งาถมไว้นี่ครับอ่อนเนียดเนียดเลยครับผม ใหญ่จริงๆครับ ให้มาใหญ่ เอฟ ซี มึงนะครับหัวหน้ำโอ้ย ครับผม ใหญ่ดีครับผม ตามซื้อครับ <coughs> เขาถุงยาง บ่ได้ครับ ถุงยางหน่อยกว่ากันผมนะครับ การพวกผมเนี่ยเอามา ครับถุงใหญ่แล้วเด้อครับ ยังใส่บ่ได้อยู่กับใหญ่นะครับใหญ่แห้ง อุ้ยหัวหน้ำเลยสิ จริงๆครับ ใหญ่จริงๆใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆครับ น้ำนี่ครับ น้ำหนักเกือบกับเกือบสองกิโลครับผม เกือบสองกิโลครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ